ทีมงานส.ไพศาล
ลูกหลานทีมงานเจยวังหินนะครับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายขอทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป
คือไปแนวนั้นโอ้ ไปได้ก็เดี๋ยวจังได้
โอ้ยองศาบ่ได้
เออ
ไกลคนหายไปเลย
โอ้
โอ้ยพี่น้องเลย
คือไปจังสันเนาะ
ลงไปข้างล่างให้มืดได้ขนาด
ทีมงานโพธิ์เจริญ 1,000%ทีมงานยันต์ประเทศไทยครับ
ลูกไป มาลูกมัน มาเน่ามือนี่
คือแห้ง โอ้ย ทีมงานยันต์ประเทศไทยพลาดแล้วพลาดเลยครับ แห้งครับโอ้ยไหลยาวผ่านแล้วพลาดเลยครับ